ไม่อยากเป็นเบาหวาน ไม่อยากเป็นเบาหวาน เช็คน้ำตาลก่อนดื่มเครื่องดื่มต่างๆ เหล่านี้ ฟังพี่ปลาเลยค่ะ อุ้ย องค์การอนามัยโลกแนะนำให้เราดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลไม่เกิน 6 ช้อนชาต่อวัน อันนี้เป็นข้อมูลจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย และศูนย์ทดสอบฉลาดซื้อมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค มาดูกันเลยค่ะ ชาเขียวสูตรเติมน้ำตาล ปริมาณ 420 ถึง 500 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 5 ถึง 18 ช้อนชาค่ะ น้ำอัดลม 325 ถึง 345 มิลลิลิตร มีปริมาณน้ำตาล 8 ถึง 9 ช้อนชา นมถั่วเหลือง ปริมาณเนี่ย 180 ถึง 300 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 2 ถึง 7 ช้อนชา นมช็อกโกแลตปรุงแต่ง ปริมาณ 180 ถึง 225 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 2 ถึง 7 ช้อนชา เอ้า มาดูเลยค่ะ น้ำผลไม้บรรจุกระป๋อง ปริมาณ 200 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 6 ช้อนชา กาแฟกระป๋องที่เราชอบกินน่ะ ปริมาณ 180 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 4 ช้อนชา อ่ะ คราวนี้นมสดละคะ 225 ถึง 250 มิลลิลิตร มีปริมาณน้ำตาล 2 ถึง 4 ช้อนชา กาแฟซองล่ะ โอ้โห กินวันละกี่ซองก็ไม่รู้ หนึ่งซองจะมีปริมาณน้ำตาล 2.5 ช้อนชา ชานมไข่มุกของที่เราชอบชอบ ปริมาณ 173 ถึง 451 กรัม มีน้ำตาล 4 ถึง 18.5 ช้อนชา ไม่อยากเป็นเบาหวาน ก่อนดื่มต้องรีบเช็คเลยค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ